เนี่ยตอนนี้คือเราเปลี่ยนลูกสูบแหวนถอดก้าน โดยไม่ต้องถอดบาลานเซอร์นะครับ เราถอดแต่เฟืองสะพานอย่างเดียว ประกบนี่เลย หัน ต้น เราถอดให้น้อยที่สุดนะครับ ถอดแต่เฟืองสะพานอย่างเดียวก็จบเนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขันน็อตนี้ก็เขาขันทีละตัว เราถอดบาลานเซอร์มันก็เสียเวลาอีกหน่อยเนาะ อันนี้เราไม่ต้องถอดแล้วบาลานเซอร์ เดี๋ยวเราก็ไปขั้นตอนการใส่เฟืองสะพานนะครับ